ใครกำลังวางแผนตอกเสาเข็ม ฟังให้ดี ตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษ เสาเข็มไมโครไพล์แบบเหมา แค่ 6,500 บาทต่อต้นเท่านั้น ลึกได้ถึง 18 เมตร รวมทั้งเสาเข็ม ขนส่ง และก็ติดตั้งครบจบในราคาเดียว จะอัปเกรดเป็นเสาเข็มแรงเหวี่ยงสปันก็จัดให้ รองรับน้ำหนักสบายๆ 15-20 ตันต่อต้น ทุกงานผ่านการตรวจและรับรองโดยวิศวกรสามัญฟรี ไม่มีบวกเพิ่ม ให้บริการในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เปิดจองวันที่ 8 เดือน 8 ได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม วันเดียวเท่านั้น แล้วที่เด็ดสุด จองไว้วันนี้ เก็บสิทธิ์ได้นานถึง 365 วัน